ครับวันนี้ผมนาย Sarawin Kasinlerd บวรลำดับที่ สองเก้าหนึ่ง นะครับผมวันนี้จะมาสวดมนต์ความเพียรพระปิดตาลาวกับหลวงปู่ทวดนะครับวันที่เก้าเดือนสิบสองเป็นครั้งที่สามสิบนะครับ บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบตรงกับวันที่เก้าเดือนสิบสองข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวรขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาต่อทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสธัมมังมุนาทัสสะสุนันตุสัคขโมกขทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิกขาระตเตจันตลิเควิมาเนติเปรเตจะคาเมตรุวนาคาหเนคิหะอุตุมหิเคเตภุมาเจียนตุเทวาชรัทราวิสเมยะขคันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวัจนังสัตโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกโรอายัมปตันตาธัมมัสสนกโรอายัมปตันตาธัมมัสสนกโรอายัมปตันตา สวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสทิเมโหตุสัพพทา มหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัธยสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจนามาโหตุสัพพุปัตตวามหากรุณิโกนาโถหิตยสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจนามาโหตุสัพพุปัตตวามหากรุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจนามาโหตุสัพพุปัตตวา สวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกาปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังคีนะสถิมจมัตติหิภิกขุสติหิสพเพเหวะอรหันติหิทัสหิจัลลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัจจาอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกาปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังคีนะสถิมจมัตติหิภิกขุสติหิ สัพเพเหวะอรหันติหิทัสหิจัลลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัจจายันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปจเจกคาถาปัสสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปีนามะภรวาปุริโสสมินจิตังวาปะหังปัสสาริยะปัสสาริตังวาปะหังสมินชยะเอวะเมวะ สุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุลาหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอารังสุเอกมันตังอธิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีมหาสมโยภวนาสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมัยังทักขิตายาวะอปรายสังขันติอโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีตตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสาทีวะเนตานิคังเหตวาอินทริยานิลคันติปณิตาติอตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหจามเนชาเตจรันติสถาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุทุนคาติ อะถะโข อปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคสังอภาสิ เยเกจิพุทธังสนังคตาเสเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอะถะโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิวนาโหนติตถาคตังรัตนายาภิกขุสังฆัจจะเอปิเตภิกขเวเอสุอติสมัฏฐานังอาทันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสนิปตาอเหสุงเสธาปิไมหังเอตหิเอปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัฏฐานังอาทันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสนิปตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตหิอายคิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายังนามานิทายสิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนัตถาสาธุกังนามัสสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญญโสสุงภควาตถโวจติโลกัมมุขสามิ ยัตตปุมาสสิตาเยสิตาคิริคัปปลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวสันลีนาโลมาหังสัพพิสัมพุโนโอทตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัญญสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสถาสาวเกสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาหภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหูยานังอามนุสานัทัสนังอภิเกสตัมมะละขุงสหัสสังอัฏฐสนิงสตังเอเกสาสนังอมนุสนามัทสุงอภิเกนตมัตขุงทิสาสภาพุทธาหุงนัสพังอภิชยะวะวะคิตนะจักขุมาตโตอมารยิสถาสาวเกสาเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิติสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสสาวยะขาภูมากาปิลทวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง จาสหัสสาเหมวตายะขานันตานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสหัสสายะขานันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังกุมพิโลราชไคโกเวปุตสานิเวสนังปิโยนังสตสหัสสังยักขนังปยิรุปาสติกุมพิโลราชไคโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมัญจติสังราชาทัตตระโทปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตมสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลายอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังอุตตนัจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง บริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาสัทธรามนาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมยวิโนทาสาอคูวัญญานิกาสทามยกุเรนถุเวเกนถุวิภูจะวิภูโตสหาจันทโนกามเสโถจากกินุคันถุนิคันถุจัปปนโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุริยจสา อิติเจนเยจราชโนคันธภาสหราชพิโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังคาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตาชกากรรมพระสัตตาอาคูปยคาสหายเดภิ ยามุนาทัตตถาจาคูนาคายสติโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขีสุจักคูหายสาเตวนามัชฌาปตาจิตราสุปนายเตสานามังอภิยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสนะมะกสุพุทธังชิตาวชิหันเทนะ สมุทังอสุราติตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิติสุติติจะปหารทุนมุจีสหสนันจัปริปุนังเสเบโรจนามกาสนาหิตวาปริงเสนังโลหุปทามุปมาขมุง สมโยธนิพันเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปยเทวาปัทวีจเตโชวโยตถากมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมชยสสาสห เมตตากรุณากายกาอาคุเทวายสติโนทัตติเตทถากายสัพเพนะสาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง เวนทูจเทวาสหาลีจะอัสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวายันทมาคูปรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตานักขตานิปรคิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวาสโวเสโถสโกปะคาปรินโททัตเตทถากายสัพเพนะสาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมขีสิขาริวะอริกาจโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัตเตทถากายสัพเพนะสาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิธามปุสิกาอาคูอาคูมโนปรุสิกาอัฏฐาคูหนโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาราคามหาเทวปาราคาอาคูเทวายสติโนทัตเตทถากายสัพเพนะสาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหอุทธไคหาปโมกขาคูเทวาวิจักนาสถามตาหารกัจฉามิสกาจายสติโนทยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติ ทัตเตสหากายสัพเพนะสาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังเขมิยาตุสตายามากัตกาจายสติโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปนนิมิตาทัตเตสหากายสัพเพนะสาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังสัทเทเตเทโนนิกยาสัพเพนะสาวนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสริสาสหพุทธชาติมัคคีลังโอคตินะมาสวัง ทักขิมูคาตารังนาคังจันทวะสิตาติตังสุภมาปรมโตจะปุตตายทิมโตสหสนังกุมารโรเตโสจะโสปะคาสมิติงวนัง สหัสสะพมะโลกนัง มหาพมาทิติสติอุปมโนชุติมันโตพิสมกายโยยสติโสเทสหอิสระอาคูปเจกวัสวติโนเตจัมมโตอาคาหริโตปริวาริโตเตยสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมารเสนาภิกามิปันสกันทสามันทิยังเอถะคันธะปันธะลาคินะพันธมัตตุโวสมตาปริวาริธะมโวมุจิตะโกตินังอิติตถะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปนินาตละมหาจัสรังกันวะเพลวังยถาพุทธโกเมโคธนยันโตสวิตโกทาโสปชาวติสังกุโทวัสยังวเสตัญญสพังอภิญญะวะขิตนะจักขุมาตโตอมริยสถาสาวเคสเนเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชาถาภิกโวเตจะอัตอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตระกิหิปะกามงเลสังโลมันปิอินชยงสเพวิยสังคมาพยาติตายสติโนโมทติสหบุเรหิสาวกาเตชเนสุตตาติ จุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาพุตุงคังคาจะสัพพมะชยประสิทธิวันตุเต เชะเชะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีเชะเชะข้าคนรัตนนิสัยนิไรไสเสนะมรุราชพระนารชีเชะเชะคัมภีรโสมพีนาเกนทนาคีปิศาจพุตตกาลีเชะชะทุนิมิตาโลคีเชะชะสิงคีสุธาธานะมุขชาเชะเชะวรุณมุขายาตาศาตราเชะเชะจำปาทินาคากุระคันถกเชะเชะข้าชคนนตุรงสุกระภูชงสีหาพยาคาทีปาเชะเชะวรุณมุขายาตาชิตาทิตาเสนาเรปุณสิทธินรดีเชะเชะสุขาสุขาชีวีเชะเชะธรณีจเรสทาชุชายาเชะเชะธรณีสันตินสทาเชะเชะมังกรารัญญาภวเคเชะเชะวรุณยักเขเชะเชะวรคเสสุรภูชะเตชาเชะเชะพมเมนทัคนาเชะเชะราชาธิราชสัจชัยเชะเชะปัทวิงสพังเชะเชะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังเชะเชะมเหสุโรหรินเทวา เชะเชะพมมาสุรโขเชะเชะมานาโควิรุณหโกวิรุปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนตโยจะกุเวโรวนุโนปิจะอาคีวโยจะปาชุนโหคูมาโรลัทธตารัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิทิโนสาวกาสภาเชะรามโมพวันตุเตเชะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะเชยกังตีเทนะเชะเตชนะเชะโสเถพวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหนตุเตเชะมังคลังเชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุริมันเทปโมทิตาเชะตถาสัพพมคณามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเทปโมทิตาเชตถาอินทคณามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเทปโมทิตาเชตถาเทวคณามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเทปโมทิตาเชตถาสุปันนคณามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเทปโมทิตาเชตถานาคคณามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเทปโมทิตาเชตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิเชยสุชมังคะเลอปราเทปลังเกสิเสวัฏปิโปคะเลอภพิเสเกอัปสัพพพุทธนังอาคปโตโมทติสุนัขตังสุปมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุริถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังปโนกัมมังปณิหิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวะละพันตเถปทักขิเนเตอัทธรัฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนลโลคาสุขิตาโหทัสหสัพพิหิยาติภิสุนันโตโพนโตเยเทวะอัสมิงทะเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกะเลปวสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาริตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากัปปินทิกัสสะอาราเมตระโคภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติพทันติเตภิกขุปโตปัญจโสสุงภควาเอตโวจะอุปทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาตตา ธรรมนิยามตาสเปสังขาราอนิจจติทังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญเปติปัญญเปติวิวรติวิภชติอุตนีกโรติสเปสังขาราอนัจจานิจจติอุปทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติ ปัญญเปติ ปันทเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตนีกโรติ สเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปันทเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตนีกโรติ สเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุปโตปสิตังอภินันตุนติ สวดพระเทกรัตตคาถา อติตังนามวาขเมยะนัปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่คำนึงถึงที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยและไม่พึงวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทยัมปะหีนันตังอปานัญจะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วแต่ในเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตังวิถานัมโรหเย บุคคลใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งเขาไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวกิจมาตปังโกชยามรังสเว ความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ใครรู้ความตายวันพรุ่งนี้ไอหิโนสังคารเสนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมตาทิยังตังเวพเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชื่นชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราตัวตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตัพพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยกจิรังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กริงกรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนอินัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารอะไรไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติทั้งคืนและย่อมดับไปเตสังอุปัสสโมสุโขความไม่สงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มณิสุจะมณิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมณิสามิแล้วก็จะตายงั้นเหมือนกันนัตถิมิเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสเปหิพเตหิพัตตังกะตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะอัสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสุขาปุญญตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุสุขาปุญญตุสเพยติกาสุขิตาโหนตุสุขาปุญญตุสเพอายติกาสุขิตาโหนตุสุขาปุญญตุสเพปิสาสเพยขาสเพปิตาสุขิตาโหนตุสุขาปุญญตุสเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุสุขาปุญญตุสเพนักขันตาสุขิตาโหนตุสุขาปุญญตุสเพเทวาสุขิตาโหนตุสุขาปุญญตุสเพสมตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธัสโตอคันเตมยะอิทิภควานะโมพุทธัสโตอคันเตมยะอิทิภควานะโมพุทธัสโตอิทิอคันเตมยะอิทิภควา ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลเตหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะพรตุปุจิตาโสเถงกรนเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานกวาจพิโกสรามิการธนปฏิอุปาสกาคามาจสานิคามาจอิสราสปนะภูตาสุวิตาพวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปาริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิตเตสเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังธาตุจิลังสตานธรรมโมธรรมทราจะปุคราสังโฆโหนตุสมัคโควะอัตถยะจะหิตยะจะอัมเหระคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัพปะปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทรังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุบุธิภาวยะสัตนังสมิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจระชังนิจังละคันติปุตกังเอวังธรรมินะราชโนปชังละคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตายนิทุกาจิทุขาพยปตายนิพยาโสกปตายนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาอัมเหหิสัมปตังมุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทยสีลังลักขตุสัพพทาภาวนาพิตาโหนตุคาจันตุเทวตาคตาสมังคนคาถาโหนตุสมังสมังคลังลักขตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสนเถโหนตุนิรันตรังโหนตุสมังสมังคลังลักขตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสนเถโหนตุนิรันตรังโหนตุสมังสมังคลังลักขตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสนเถโหนตุนิรันตรัง สเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนาเจชนะลักขังบารมิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนาเตชนะลักขังบารมิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนาเตชนะลักขังบารมิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนาเตชนะลักขังบารมิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนาเตชนะลักขังบารมิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนาเตชนะลักขังบารมิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนาเตชนะลักขังบารมิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนาเตชนะลักขังบารมิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลัง อรหันตนาเตชนะลักขังบารมิสัพพโส เรื่องนาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดน้อมสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมขอให้มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพดาทั้งหลายผู้ใดอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้ำส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งมูลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการ เทอญ